สวัสดีครับผมวัยรุ่นครับอีสานบ้านน้อยครับ ข้าแรงแดดลมลมตกครับพี่น้องอยู่แถวหนาคันค่ายรีสอร์ท คันค่ายรีสอร์ทของอีสานบ้านน้อยเฮาครับ ก็ว่าสิ ดีมั่งได้หยังลงไว้อยู่แล้วครับช่วงหน้าฝนเข้ามาแล้วจอกมาแล้วครับ วัยรุ่นเลยพาพี่พาน้องมาหาเมตู้ครับ กำลังสิ ให้ฝุ่น เอาฝุ่นออกมาตากไว้เพื่อว่ามันซุ่มก็เลยเอามาตากไว้เพื่ออันไปทาไปใส่ผักมีซี่ใบ ใส่ บักทั่วบักแตงครับเก็บไว้ช่วงนี้หมู่หนึ่งก็เอาลง เขาลงไห้ลงหน้าแล้วครับไปทา เห็ดเป็นปุ๋ยเป็น ย่ามนั่นก็พอดี
จ้าหวัดดีจ้า
ใส่แตงครับนี่
มื้อนี้ข้าวแลง นี่ตู้สิอันให้ฝุ่นให้ได้หลายเติบแล้วล่ะ อันให้ไว้มันบ่ทันแห้งก็เลยมาตากให้มันแห้งสิตากโดนไหลจุลินทรีย์คือหยังก็บ่รู้
ห่วย
มันสิหมดจุลินทรีย์คือหยังนี่ล่ะพี่น้องก็เว้า
วางสัญญาติไม่ตัว โอ้ ประมาณนี้เตี้ย
มันนี่ก็เลยอันให้ไว้เดี๋ยวมันสิจืดก่อน
ปะโทษบ่ธรรมดาตัวมีตู้จักหมดจุลินทรีย์นะ
เอามัน
เขาว่าเตี้ย
จังเฟี้ยงจังมื้อนี้เพิ่นก็บ่ให้สุมเด้เพราะรุ่นมันหมดปุ๋ยอีหยังจุลินทรีย์อีหยังนี่ล่ะ
เตี้ย จุลินทรีย์จุลินทรีย์กับจุลินทรีย์ไม่ตัว
ข้อยก็ได้ฟังเพิ่นเว้ามาล่ะ
นี่ให้ได้หลายถุงแล้วครับมีตัว
ที่ ไว้สิก็เป็นฝุ่น
เปลี่ยนกันให้เปลี่ยนกันกวกแล้วอ้าวข้าวเลี้ยงแดดลมลมตก ม่วนนกกาเว้าห้องว้อยว้อยอยู่หั่นกาเว้ากาเว้าอยู่โอ้ยมาเปิดแล้วก็บ่ได้ยินเสียงอีกว่าที่พี่ที่น้องเขาได้ยิน
มันตื่นเฮา
แม่น
ตีงอันให้นี่เพราะก็ให้ไว้อันถ้าใส่ผักใส่หยังยามฝนตกมันนั่นเปียกพี่น้องแล้วก็
มันเอาไปใส่ยากว่าติ
เอาไว้ทานคุณหลายน้ำจ้ะ
โอ้
หลายเพิ่นมีสวนผักสวนหยังเพิ่นก็ปั่นเพิ่นไปใส่น้ำ
แม่นเพิ่นมายามยามใดล่ะแม่ตู้ตาม
ก็ให้ไว้อันฮอดยะ
โอ้ยามเพิ่นมาพุ่นแล้วเนาะ
ยามเพิ่นมาพุ่นละก็ให้ไว้ทา
ถ้าเที่ยยามมากก็พอเดี๋ยวไปใส่ ฝุ่น
ผักใส่หยัง
ใส่อันใส่ผักโอ้ยนี่สิล่ะปากอะไร
เพิ่นก็มีสวนผักคือกัน
แม่น
เพิ่นปลูกผักปลูกหยังปันพี่ปันน้องกิน
เดี๋ยวนี้เพิ่นอยู่เยอรมันอยู่ครับพุ่นล่ะยามเพิ่นกลับมาพุ่นล่ะเพิ่นว่าสิโอ้ยจังได๋ก็ต้อง มาเล่นน้ำวัยรุ่นน้ำมีตู้ครับทีมงานอีสานบ้านน้อยให้ได้จักมื้อหนึงก็เลยว่า
อากาศก็ดีแต่ตะเวนแดงดี
แม่น อีตะเวนก็
ไอ้แป้ง
ห้อมกำลังสิตกดินครับนี่
แม่บ่แม่นแม่หาหนูเด้อแป้แม่ให้ฝุ่น
แดดลมลมตกก็เลยพากันมาให้ฝุ่นก็มีตู้ เอาจังไดจังเบิ่งกันเนาะว่า สิได้จักถุง
ได้จักถุงแล้วไปรุ่นนับเบิ่งน่ะ
จังว่าบ่ทันได้ฮู้อยู่เด้
เอาไปไว้แต่ละมองกันบ่มีแดดมันจังสิมันบ่ หมดจุลินทรีย์
โอ้บ่ธรรมดาตัวมีตู้มันไฟเกษตรเท่าตัวกาแฟแม่มึงแม่ นี่ล่ะ เอาขึ้นได้บ่ล่ะลูกขายนี่เฮียนนี่ การเฮียนนี่ขึ้นได้บ่ ไปขึ้นทางพุ่นขึ้นทางพุ่นไปอย่าไปพูดละ ถอยไกลๆดงเบิบปะโตบ่ธรรมดาตัวกาแฟ
วัยรุ่น ซุ่มนี่วัยรุ่น
หืม
มี15ถุงเหรอซุ่มนี่
ซุมนี้ได้ยิบหาถุง
25ถุง
โอ้
เอาเจ้ามัด
เดี๋ยวก็มัด
แล้วเจ้าเป็นพวกขึ้นรถก็สิให้เดี๋ยวบ่หลายดอกอย่างนั้นก็10ถุงเหรออยู่นี่
เอา
นะ
จะเมืองกัน
กาแฟถอยไหมลูก
จะสิได้ถุง กาแฟเหนียวเด้อกาแฟไปจมขึ้นเด้อย่ำพอมาแล้ว เด้อ
มัดจึงพอ
จมขึ้นเด้อ
อยู่
ว่าละ ห้ามขี้ข้านไม่ได้ขี้ข้านไม่ได้กินขนมเด้อ แต่ผมนมเย็นเดินนมเย็นมาเอาขึ้นซอย เอายังเบิ่งกันอีกเนาะพี่น้องเนาะรอบละคำก็แรงมันอีก มื้อนี้มันเป็นบรรยากาศคล้ายๆจังได๋ดอกเป็นคือสิมีลมมีฝนนี่ เป็นอึมครึมมื้อนี้ดอก
เอาไปเขาห่มไว้พรุ่น
แต่ว่าคันฝนตกคันบ่มีลมก็อยากให้ตกไปไว้นี่ล่ะพอสิได้หาแง่ไข่มดแดง สู่พี่สู่น้องเฮากินเนาะ
มารีบสิเจ้ามาย่านเด้
แม่น เอาให้พี่รุ่นให้โอ้พี่รุ่นมัดก่อนเนาะ มัดอีก ที่ถุงดอก พอได้
อันไหนมันเป็นตา จังรถจังมัดไว้เด้อ
บ่ซุ่มดอกที่ตากหลายแดดอยู่
หลายแดดอยู่ อันฮ้อนบ่กูหาฝนตกมาก็ย่านมันนั่น
ซุ่มยัน
เป็นไรต่างสิตากยากเนาะ
มันบ่เป็นไรตั้งแล้วมันเปียกคักๆนี่ฝนตกมาเป็นไรตั้งจังได๋ เนาะน้ำเย็นโอ้น้ำข้นยังบอกละ เฮ้ยสูกับบ่มาจมขึ้นซอยพอนี่เนาะ ลูกเต้าล่อหลานก็ได้
คือว่าสิแล้วพี่น้องเอ้ยจนว่าคำแน่พุ่นละ หมาก็มานอนเฝ้าก็จอก็แจอยู่ก็นมเย็น แจงหางดอก
กาแฟไปใส่บุ
โคนก็อยู่แจหนึ่ง
เต็มคน
พูนกาแฟพี่น้องเห็นบ่พุ่นอยู่กันแท้นั่งนำพ่อวออยู่พุ่นละ
แจ้งหางดอกดอกขึ้นเดี๋ยวเห็นดอกลำโพดมาแม่
มาแม่มาแม่มาแม่ เร็วเร็วเด้มาเร็ว
ขี่รถบ่ไปขี่รถบ่
มาแล้วพี่น้อง
มาเด้อ เร็วเด้อ
เร็ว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 มา
เฮ้ยบอกให้ว่าจมซอยเราไปหาเล่นเสือยุ่งดิ
เล่นอยู่สังเกตการอยู่กันแท้ ก็สิคิดว่าสิแล้วสิได้ขี่ตัวพอเอิ้นไรมันรถ
เดี๋ยวถามเขาเดี๋ยว
รถบ่ ขึ้นทั้ง
มูยกฝุ่นน่ะ
รถจับดีๆฮะ
มูยกฝุ่นลงรถตั้งนั้นน่ะ
จับดีๆจับดีๆโอ้ยม้อยสูงคักแต่น้อ จับดีๆเด้อ
มูฝุ่นลงรถมูฝุ่นลงรถแล้วล่ะ
จับดีๆจับดีๆ ตามทหารเสียขึ้นกองอันถงฝุ่นพอ ปานว่าสิยกซอยพอได้เนาะ
มูยอดฝุ่นลงรถซอย
เนี่ยพี่น้อง ไปไปไปเดี๋ยวสิไปตามก้น
สวัสดีครับผมไปรุ่นครับอิสานบ้านดงน้อยครับ เช้านี้มื้อนี้พรุ่นว่าสิพาพี่พาน้องมาหาปลาไหลรถแมคโครบ่จกสา หมู่ว่านนี่หาก็บ่พอบ่มีมื้อนี้เพิ่นว่าสิหาเบิ่งว่าแต่เทียนมี อาเทียนนั่นสิควักดอกว่าซั่นสิเอิ้นดอกโอ้มาเลยกลางแถนี่ สั้นจริงปิงเลยพี่น้องเอ้ย ป้าโถ่โถ่ โอ้แมคโครมือยาวพี่น้องเอ้ย แน่นอนอีหลีครับ แต่มีปลาไหลอยู่นะแต่เก่าเพิ่นยังหมู่บ้านนี้พอได้ต้มได้ออมอยู่ ปาดเลิกคักเลิกแน่แท้ โอ้นี่3 เมตร 4 เมตร 5 เมตรหมดตัวนี้ ไปรอเบิ่งปลาไหลหาเทียนมีปลาไหลครับ ปาดได้แต่ละเทียเทียละคิวเทียละคิวบ่นี่ ไปรอเบิ่งทางพี่ครับพี่น้องหาเทียนมีปลาไหล ตัว หาเทียเดี๋ยวไปตื้มกัน รอเบิ่งเด้อว่าหาเทียนมีพี่น้องเลย มาหาปลาไหลน้ำกันครับ คนมาใส่คน นี่ปลาไหลบ่หมู่บ้านจกออกขึ้นมาไว้ อาเทียได้ตื้มกันจังตัวสองตัว รอมั้งครับ อ่ะ ได้แล้วเตี่ย
ได้ก็บาทแรกคนน่ะโอ้ย
โอ้ โตโตโต
รับบาทแรกก็ดีแล้วครับเนี่ย
โอ้ โตโต
ครับไม่วันดี
เตี่ยโอ้หมาน
ครับ
พอดีเราไปหมก
ดีพ่อ ไอ้ยังตัวกันเลยพ่อออมแล้วครับ
ครับครับครับอ่ะ โอ้ได้แล้วครับหนึ่งโตแล้วครับนี่ ไปคนอย่าบอกคน โอ้ได้แล้วครับนี่ เริ่มมาแล้วครับเริ่มมาแล้วได้หนึ่งตัวหนึ่งแต้มแล้วครับ ตักได้พ่อตะบาทแรกวะนะ โอ้มาบ่ท่านพี่น้องเอ้ย ว้ามันแน่นอนดีๆตัวนี้ ปุ่นมือมันยาวครับ เอ้ย โอ้กุศาคือฝีมือครับแถววะ โอ้ แน่นอนดีๆครับพี่น้องเอ้ย ขอโทษฝีมือขันเทพอีหลีตัวนี้ คนหาปลาไหลซอยแน่กาแฟ กาแฟ มาหาปลาไหลเร็วอีหลาเร็วมา ผมน้ำเย็นเด้ ไปหาปลาไหลซอยกันนี่หลามาเบิ้งรถแมคโครติ มามันบ่เป็นขุดหนูเด้นี่ โอ้นมานอนเบิ้งรถแมคโครเฉยพี่น้องเอ้ย เอ้ยเอ้ยเอ้ยผู้สาวงามมาเบิ้งรถแมคโคร เอ้ยมันคือเด็กหน่อยเด้เป็นไดอยากได้ไว้หลาอยากได้บ่นี่เพิ่นได้ปลาไหลให้มาแล้วนี่ตัวนึงแล้วนี่ลูก ไปนอนเบิ้งรถแมคโครเด้ออย่าไปไกลเพิ่นเด้อ อย่าไปไกลเพิ่นเด้ออีหลาเด้อนอนอยู่พี่หลานอนลงนอนนี่ล่ะนอนเบิ้งแมคโครอีนี่เด้อ ปล่อยไปหารอเบิ้งปลาไหลอีกก่อน พูดทาง คุณพ่อส่งสิ่งนี่เด้อโซเฟอร์เอ้ย ปะโถฝีมืออีหลีเนาะ รถไอ้บ้านคุ้มดินครับคุ้มดินน้ำใสตั้งคนละตั้งจัตุคนละครับนี่ ไปเลาะมึงปลาไหลอีกเบิ่งหาเทียนมี โอ้โหโคโล โอ้มันแจ้งแรงแยงเสยแล้วเนาะ ดู เขาไก่บ่ได้ดอกครับมือมันยาว ออกห่างๆก่อนย่าน กาแฟมาเร็วกาแฟมาเร็ว บ่เห็นบ่ดิส่งสิเฮาให้เฮาอยู่ติ พากาแฟโอ้ยบ่คนย่านรถมันโค <laughs> มึงย่านรถมันโคอยู่คนก็แล่นไกลเด้อ มารอเบิ่งรอเบิ่ง มาเด้ออีหล่ามาเด้อมาเด้อกาแฟมาเด้อ อย่าไปไกลรถมันโคมันเด้อนั่น เอ้ยมือออกยาวพี่น้องเลย ดู โตโตกาแฟไปไกลเด้อ เฮ้ย โอ้เลิก ดูพี่น้องเลย โอ้สั้นจริงๆพี่น้อง มึงดูมึงดูมึงดู โอ้ปานนั้น เนียนบ่เนียนซ้ำเขาฉาบปูนพี่น้อง สุดยอดฝีมือเดี๋ยวนี้ สุดยอดฝีมือสุดยอดฝีมือ บ่มีทิฏฐิ ว่าโต เนียบขนาด โอ้จกสามึงเด้วังหันเนาะบ่พอเนาะ ได้จกสาอีสานมาหน่อยได้เลิกๆจังซี่มึงเด้เนาะ โอ้พูด โอ้มันก็เก่งคักตัวละเนาะ พูด ถมเจ้าของแล้วกาแฟ มันถมเจ้าของแล้วกาแฟ อย่าไปใกล้เด้อมันสิตกสายนี่กาแฟลงมาขึ้นมาขึ้นมาเว้ยเว้ยเว้ยเบรกอยู่บ่เนาะลูกเบรกอยู่บ่เนาะเบรกมันอยู่เด้อนั่น เบรกมันอยู่เด้อนี่เบบเรียบร้อยได้ลูก กาแฟมาเด้อ เฮ้ยเฮ้ย กาแฟอย่าไปอยู่หมอหลาย กาแฟมาแม่มันสิตกขึ้นมาขึ้นมามันสิตกพูนพูนย่างสมาวแท้ ขึ้นมาขึ้นมามันสิตกโอ้ยเปียปับเลยดิลูก โอ้ยตกซะเนาะตกซะเนาะมามามา คนมึงอย่าไปไกลเด้อคนกาแฟขึ้นมาเด้อมันสิตก ขึ้นมาขึ้นมามันสิตกพุ่นพี่น้องเอ้ยมันสิตกสายเด้อนั่นน่ะเลือกกิ้งปิงอยู่นั่นน่ะ โอ้ยกาแฟขึ้นมา กาแฟบอกน้ำเย็นไปใส่ละบอกน้ำเย็น มาขึ้นมา อีหลาอย่าไปใกล้เด้อนั่น ตกนี่ขึ้นมาได้เด้พอบ่ก้าวลงเอาได้สั้นปานนี่ มามามา ขึ้นมาขึ้นมาบ่ไปหาดอกมามันสั้น นั่นนั่นนั่นนี่หลาย่านแม่โคบ่นั่นอีย่านแม่โคบ่นั่นขึ้นมาขึ้นมา โอ้ยซ้ำหาวเนาะลูกนี่ก็ได้ โอ้ยพุ่นพุ่นย่างออกมินมินอีกต่างหาก ย่างออกมินเลยเถอะเนาะแน่แน่แน่กาแฟ โอ้ยโอ้ยโอ้ย กาแฟ โอ้ยไปอยู่มอแท้ กาแฟขึ้นมา เอ้ยพ่อย่านสิแล้วนี่คนว่าปันใดยังลงไปอีก เฮ้ยมันสิตกได้ลูก มันสิตกมันสิตก เฮ้ยจะไปอยู่หมอดีเด้อนี่เด้อ เฮ้ย นี่น้อยแล้วไปอยู่หมอมอนแหม เฮาโว้เท่าใดยังออกไปหมอเลย เฮ้ยจะไปไกลเที่ยอย่าไปไกลเที่ยพุ่นแม่โค้งเงี้ยเรียนตะลึกตะลึกไปเลยล่ะ น้ำเย็น มาเบิ่งมาเบิ่งรถแม่โคนี่น้ำเย็น พูดไปแล้ววันนี้ นี่ละว่าสิมีตามีปลาไหลอ่ะ ได้อีกตัวนี้เด้อ หาปลาไหลพ่อเดี๋ยวหมกนี่เด้อ มีบ่เนาะนมเย็น เพิ่น สะหาปลาไหลอยู่พี่น้อง พ่อบ่เนาะ หมายว่าเพิ่นสงสัยแล้วติ บุ้ยหล่อมันก็แน่นอนแต่ว่า ทำได้อีกตื้มอีกตัวนี้เด้อโซเฟอร์เอ้ย บอกสู้กิน ผมกำลังหาอยู่ครับ บาดโตพี่น้องเลยฝีมือแม่ เริ่มจับระดับ เริ่มจับฉาบ จับฉากเอาโลดไว้เนาะมึงดู เนียดขนาด ฝีมือกันเทียบอีหลี โตโตโต ซ้ำเขาฉาบปูนโลดไป มีบ่เนาะปลาไหลเนาะ ตื้อกันอีกโตบ่เนาะ ไปทางนี้น้องคน คนว่าพี่คนมา หาปลาไหลมาหาปลาไหล ออกไกลบ่ได้หรอกครับมันมือยาว ย่าน มึงดู เอ้ย นี่คักไงเนี่ย ก็ละ4 ล้านกว่าบ่นะ เงินสดพุ่นนี่ บอกตัวไปเนาะเนาะ ดินหนาวๆตัวไปเนาะ หาเบิ้งหาเบิ้งมันจะได้ตื่นเป็นตัววะ บ่พอพี่น้องเลย น้ำเย็นมาเด้อน้ำเย็นจะไปใกล้รถแม่โคบนเด้อบุกละ มา สิได้ปลาไหลบ่นี่จักโตบ่เฮา ตื่มเป็นโตบ่ ฮะแม่แล้วพี่น้องเอ้ย โอ้ นี่โอ้ นี่แหละครับได้แล้วได้แล้ว ครับพี่น้อง หนึ่งตัวหนึ่งแต้มแล้วสองตัวแล้วครับนี่ โอ้ เริ่มแล้วครับเริ่มหมานแล้ว เอาน้ำเย็นน้ำบอกเพิ่นหาอีกน้ำเย็น น้ำเย็นอย่าบอกบอกละ ได้แล้วได้แล้ว เป็นสองตัวแล้วเนี่ยน้ำเย็นนี่ นี่พี่น้องเลย โอ้ยมันคือกองก้นกดตอนลงสันหัวมันสิแลลงสาเลยบ่ ปะตัวปะตัวห้วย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  มับลงเลยว่าบ่นี่ เอาคือวางสั่น คือลงสายแคมเลยสั่น พุ่น ลีดลีดลีดอยู่ในสาม เดี๋ยวปลาไหลใส่ถุงกัน ปลาไหลใส่ถุงกันพี่น้อง พ่ออีกตัวนี้เด้อพ่อดิ ไปตื้มกันแน่นอน หมกเสียบๆสู้พี่สู้น้องเขากิน มันคือลงไปดิพักถึงละ โอ้ต้มพี่น้องต้ม ไปเบิ่งแมคโครครับ สงสัยปลาไหลบ่ น้ำเย็นจะไปไกลเด้อน้ำเย็น น้ำเย็นออกมาเด้อน้ำเย็น โอ้มันแหลนลงเลยตัวละเนาะ น่ะ น้ำเย็นเลย อย่าบอกเด้อน้ำเย็นเลย พูนยังบอกเด้อน้ำเย็น เอ้ย กาแฟเป็นไงกาแฟ มาอีหลาอย่าบอกมาพี่อย่าบอกมาพี่อยู่ไกลอยู่ไกลโห่ อย่าไปไกลเพิ่นอย่าไปไกลเพิ่น อันตรายอันตราย มือยาวๆปานนี้ เอาใส่บ่มันหมื่นบ่หึ นั่น ปาดโตโตมันจกไงแต่บือเบาบือเบาโลดเว้ย แต่ว่าฝีมือนี่ยอมรับเลยครับ เนียบขนาดขอบสานี่ ยอมรับฝีมือขั้นเทพ นั่นโอ้มันสั่นมือออกก็เป็นเนาะ เฮ้ย โอ้ขี้ดินตีนมือมันเห็นบ่กาแฟ กาแฟเห็นขี้ดินตีนมือบ่มันสั่นมือสั่นออกกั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 กมันนึงนี่ล่ะ น้ำเย็นจะไปไกลเด้อน้ำเย็นเด้ออย่าบอกหลายอย่าไปเลียนพลาดเด้อนี่ตกแช่มเลยเด้นี่ พูดอ่ะ โอ้ ดูเบิ่งดูพี่น้องเอ้ย สมมติรถมันโค้ใหญ่เนาะ บือเบาบือเบาข้าวเดียว เฮ้ย มึงดู ฝีมือแล้วครับฝีมือยอมรับเลยว่าเจ็บขอบสายดีๆที่เห็นมาหลายๆก็มี เจ้านี่ถือว่าเทพเลยล่ะ แต่ว่าคนอื่นขั้นอื่นก็จะบอกผู้ถือแล้วว่าสีเทพบ่ แต่ว่าขั้นนี้ว่ามันโอ้ย ว่าแม่นั่น ซ้ำมัน เขาฉาบปูนแล้วไป เนียบเลย แต่ว่าก็หางว่าอยู่ดอกมีขอบโซโลมันน่ะ บางคนกับประตูไปติดไปเด้เห็นหลายแล้วครับ แต่ว่าขั้นนี้ฝีมือโอ้ยเสียดายบ่ได้ไป จกสายอีสานบ้านดงน้อยเฮาเนาะ เสียดาย มึงดู เอ้ย ยอมรับยอมรับ กาแฟ กาแฟอีหล่าอย่าไปไกลเด้อมันยังหายังกาแฟ กาแฟขึ้นมา อีหล่าได้แมคโครทีเดียวนี่ ไปเจ้ามาเบิ่งรถแมคโครครับผมตั้ง ฝีมือยอมรับเลยครับ ปากาแฟไปอีหล่ากลับปะเถาลูกป้า ขึ้นมาขึ้นมา กาแฟ โอ้ยข้าจะได้รถแมคโครทีเดียวนี่มา คุณมันมาแล้วดิกาแฟมาแล้วดินั่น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  นั่น มือยาวๆมันน่ะ เออ ตาโคโตโลพี่น้องเลย ดู ปากาแฟขึ้นมาพี่ปะ นั่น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 ญาติมันสั่นมือใส่หล่อน นั่นน่ะ มันสั่นมือใส่หล่อนน่ะ มาเร็วมาเร็วพอไปจากได้พอยัน มาเด้อมาเด้อ กาแฟขึ้นมา ไป มาเร็วมาเร็วกลับกาแฟ เอาพอเมียจากเด้อ กาแฟพอเมียจากเด้อกาแฟ ไปไปพี่น้องกลับบ้านก่อนเถอะห้อง กาแฟมาเร็วรถมาเร็ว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 ขึ้นมา ขึ้นมาขึ้นมาเร็วเร็ว มาเดี๋ยวไปทอนกระป๋องปลานี่ ทอปลากระป๋องนี่ขึ้นมาขึ้นมาอีหลามา เร็ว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  ขึ้นมาเด้อขึ้นมาเด้อเอาขึ้นได้บ่เนาะบัดนี้เนาะ ขึ้นได้บ่เนาะบัดนี้เนาะ เร็วเร็วเนี่ยขึ้นมาขึ้นมา พูนย่างออกมอมอมีมีโอ้ยโอ้ยตกมันสิตกสา โอ้ยตกตกโอ้ยน้องนี่ มาเด้อมาเด้อ ไปแล้วพุ่นพุ่นคนโอ้ยย่างส้มมอมอจังหากมันสิตก โอ้ยไม่ยึดตู้นี่ไม่ซักเป็นแต่เหี้ย น้ำโอ้ยกาแฟกัน โอ้แน่นอนดีพี่น้องเอ้ย สุดยอดสุดยอด สั้นจริงปิง จะเลยขอบคุณแฟนครับสมองสวัสดิ์นะครับที่ติดตามที่ชมอีสานบางน้อยขอบคุณทุกกำลังแรงใจขอบคุณทุกคอมเมนต์ผู้คอมเมนต์ก็ขอบคุณหลายๆครับ สวัสดีคลิปนี้ครับผมวัยรุ่นขอกล่าวคำว่าสวัสดีครับ สองตัวอยู่ครับนี่